ฐมนตรีวันนี้นะคะก็ได้เห็นชอบการร่างกฎหมายสำคัญในหลายฉบับค่ะพร้อมทั้งเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและเห็นชอบหลักการร่างพระราชบัญญัติหลักประกันทางธุรกิจ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้แทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ยังติดภารกิจการเดินทางเยือนประเทศญี่ปุ่น โดยที่ประชุมได้รับทราบการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณในปีงบประมาณ 2558 ซึ่งขณะนี้มีการเบิกจ่ายงบประจำได้เพียงร้อยละ 42 ขณะที่วางเป้าหมายว่าในเดือนมีนาคมนะคะต้องเร่งรัดรายจ่ายประจำให้ได้ร้อยละ 60 และงบลงทุนให้ได้ร้อยละ 30 โดยได้สั่งการให้หน่วยงานภาครัฐเร่งลงนามในสัญญาจัดซื้อจัดจ้าง นอกจากนี้ค่ะคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติหลักประกันทางธุรกิจและร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เพื่อให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กหรือว่า SME เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่าย คณะรัฐมนตรียังเห็นชอบปรับปรุงร่างพระราชบัญญัติล้มละลายให้มีความชัดเจนและทันสมัยมากขึ้นจากเดิมนะคะหากลูกหนี้ล้มละลายเจ้าหนี้ต้องฟ้องศาลเพื่อเรียกร้องทรัพย์จากลูกหนี้ค่ะแต่ตามกฎหมายใหม่นี้ให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นำทรัพย์สินของลูกหนี้ขายทอดตลาดเพื่อชำระคืนเจ้าหนี้ได้ที่ประชุมยังเห็นชอบแนวทางการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวสัญชาติเวียดนามโดยแรงงานที่สิ้นสุดอายุการทำงานหากประสงค์ที่จะทำงานในประเทศไทยต่อค่ะให้นายจ้างพาไปจดทะเบียนที่ศูนย์ One Stop Service ภายใน 30 วันซึ่งงานที่ทำได้นะคะก็คืองานรับใช้ภายในบ้านกรรมกรก่อสร้างประมงและร้านอาหารเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับแรงงานไทย นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบโรดแมปการจัดการปัญหาขยะมูลฝอยซึ่งแยกเป็น2ส่วนคือขยะมูลฝอยเดิมที่มีความวิกฤตในพื้นที่ 6 จังหวัดคือพระนครศรีอยุธยา นครปฐม สระบุรี ลพบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ ต้องวางแนวทางการดำเนินการจัดการขยะอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง ส่วนขยะมูลฝอยที่ไม่อยู่ในขั้นวิกฤตค่ะก็ให้หาวิธีกำจัดอย่างถูกต้องและเป็นมาตรฐาน